สวัสดีครับผมนายช่องพลายทางนะครับผม วันนี้นะครับผมจะไปเยี่ยมพลายหนุ่ม surin นะครับผมหลังจากที่ เก็บบื้อเก็บไรเสร็จนะครับผมแล้วก็จะ โยนอาหารช้างให้แพรกินก่อนนะครับผม ก็แพรรีบอย่างนี้นะครับเริ่มสู้นะครับผม
หญ้าอยู่ทางนี้ค่ะควาน
ครับเอาขับรถครับ
เอาหญ้าก่อนค่ะ พ่อใหญ่ถ้าควานเดินไปทางที่ไว้หญ้านะคะ จะตาโตเลยนะคะพ่อใหญ่ ดีใจนะคะ
ดีครับหน่อยดีครับก่อนเสียงก่อนแล้ว ครับ ครับเดี๋ยวเราไปเยี่ยม พลายหนุ่ม surin กันนะครับผม
ค่ะเพราะว่า สังเกตมาหลายวันแล้วนะคะว่า
ครับ
เอ๊ะทำไมไม่เห็นควานเสือมานะคะจะเห็นแต่ควานสิทธิ์นะคะ แต่ว่าเราจะต้องผ่านบ้านของพ่อพลายหนุ่มเสกก่อนนะคะ
ครับผม
ทุกครั้งนะคะเราจะผ่านจะเป็น
พลายขวัญเมืองครับผม
พลายขวัญเมืองนะคะ
วันนี้ก็
โอ้
เจอเพลงใหญ่นะครับผม ผมครับมาก็ร้อง ขอกินเหมือนกันนะครับผมทางนู้นเล่นโซ่ครับนี้ร้องขอกินนะครับผม
ดูงาค่ะดูงาพ่อพลายนะคะ
ยาวมากครับผม
งายาวมากเลยนะคะ
เดี๋ยวเราก็ จะให้อาหาร ทานฟรีนะครับผม
งายาวสวยงามมากเลยนะคะ
ครับหน่อยสิครับหน่อยครับนะ
โอ้เสียงดังฟังชัดนะคะพ่อพลาย งาของพี่ขวัญ
ครับผม
โตขึ้นจะเหมือนคุณพ่อหรือเปล่าคะแบบนี้ ควานเนาะ
ก็จะคล้ายๆกันนะครับเพราะว่าพ่อลูกกันครับผม หลังจากที่พลายหนุ่มสีครับไม่ได้มาอยู่ บ้าน หลายเดือนนะครับเพราะว่าตกมันนะครับตอนนี้ก็ได้มาอยู่บ้าน ใหม่แล้วนะครับผม หลายวันแล้วนะครับผม
มา มาวันแรกก็งานเข้านะคะพ่อพลาย
งานเข้าเลยครับเพราะว่ารถควันติดติดลมนะครับผม
ไม่เข้าให้กล้อง ก็วันนั้นพ่อพลายมาบ้านวันแรกนะคะก็ได้มาช่วย
ครับผม
รถของควานสิทธิ์นะคะที่ลื่นนะคะ
ครับที่ลืมติดตัวนู้นนะครับผม
ค่ะ ก่อนก่อนจะเข้าบ้าน
ครับผมเพราะว่าทางชื้นแฉะครับผม
เป็นความสามารถ
ของพ่อพลายหนุ่มซึงครับผม
เฉพาะตัวเลยนะคะ ส่วนพ่อใหญ่ของเราแบบนั้นก็ทำไม่ทำไม่ได้นะคะทำไม่เป็น
ทำ ทำไม่ได้ครับผมครับผม
<laughs> พ่อพลายก็สุดยอดนะคะเป็นความสามารถเฉพาะตัวจริงๆ
ครับผม ครับลอกเลียนแบบมาได้นะครับผม
เดี๋ยวเราไป
เดี๋ยวเราไป เยี่ยมหนุ่ม surin กันนะครับผม
ตอนนี้สงสัยท่านผู้ใหญ่เมานะคะ ท่านไปตัดหญ้านะคะ เพราะว่าไม่เห็นนะคะ
ครับผม
อึของพ่อพลายก็เก็บเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็รถก็จะติด
นะครับที่ตรงนี้นะครับผม
ติดตรงนี้นะคะ ที่วันนั้นพ่อพลายหนุ่มเสกได้ช่วยนะคะ
ครับครับผม
ทางจะลื่นนะคะ
ตอนนี้พันจิตทำอะไรอยู่เนาะ
ตอนนี้ตอนเช้านะคะ ควานช้างก็จะเก็บอึให้ช้างนะคะ ทำความสะอาดนะคะ ที่นอนที่อยู่ของช้างนะคะ
โอ้มาถึงแล้วนะครับ บ้านพี่หนุ่ม surin ครับ
เห็นเห็นแต่ควานสิทธิ์นะคะ
เห็นแต่
ควาน
เห็นแต่ควานสิทธิ์ควานเสือไปเนาะพี่หนุ่ม surin เนาะ
เดี๋ยวไปทำงานแล้วครับ
อ๋อพี่เสือไปทำงานได้เหรอ
ไปแล้วครับผม
ไปทำงานกี่วันแล้วครับ
สามสี่วันแล้วสี่
อืม ทำงานอะไรครับผม
บริษัทอะไรไม่รู้
ลงทุนบริษัทไม่รู้
บริษัทไม่รู้
<laughs>
บริษัทไม่รู้ครับผม
ควานเสือนะคะ ได้ไปทำงานนะคะ
ครับผมเพราะว่าช่วงนี้ไม่ค่อยเห็นหน้านึกว่าไปไหนก็เลยมาถาม
อืมสวัสดีครับ
ปันสิทธิ์ดูนะครับผมสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ เย้
ก็กระจ่างเลยนะครับเพราะว่า ปันเสือไปทำงานแล้วนะครับ ไม่ได้ไปเรียนแล้วใช่ไหมครับผม
ไม่ได้ไปแล้วครับ
อ๋อออกโรงเรียนแล้วใช่ไหม
ออกแล้วครับ
ตอนนี้ก็ เลี้ยงช้างคนเดียวใช่ไหมครับผม
ไม่ได้ออกนะคะ
คนเดียว
จบค่ะ
จบบ่
<laughs> คือไม่ได้ หมายถึงว่า
ไม่ได้จบแค่
ใช่ค่ะ
ปวช
โอ้จบปวช
จะจบ ใช่ค่ะแล้วก็ไม่ได้
ครับ ไม่มีงบประมาณต่อ
ค่ะ
มันมีอยู่แต่ว่าภาระเยอะ
ละเยอะเนาะ อันนี้ก็ต้องเลี้ยงช้างด้วยเลี้ยงวัวด้วยเนาะ
เลี้ยงวัวก็เมียบ้านบ้างผมบ้าง
อ๋อก็ต้องลำบากกว่าเดิมเนาะใช่ไหมครับผม
ว่างๆผมก็ช่วยตัดหญ้า ครับผม
ก
ภาระเยอะอ็ยู่
ก็ว่า เอ๊ะ ทำไมไม่เห็นควานเสือมานะคะ
ครับหลายวันก็เลยวันนี้ก็เลยมาถามควานสิทธิ์นะครับผมก็
ตามดาวดาเห็นเขาขี่รถผ่านใช่ไหม
ใช่ค่ะก็จะเห็นนะคะ
ครับเห็นรถผ่าน
ขี่รถเล่น
ตะวันคิดก็เห็นมา
ครับ
ช่วยเลี้ยงช้างนะครับช่วยเก็บมือแต่วันนี้ก็หลายวันเลยก็เลยมาถามควานสิทธิ์นะครับผม
ค่ะ
หมุนไปลง
พี่หนุ่มนะคะ
ลง ถอยหมุนไป
ตอนนี้ก็ควานสิทธิ์ก็
เก็บ
เก็บอึเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ
หมุนไป เก็บแล้วก็หมุนไป
ก็ตั้งแต่ที่ออก
รู้แล้วละ
ตรงมันตอนนั้นก็ไม่ไม่ออกเลยใช่ไหม
ไม่ออกครับ
อ๋อ
ก็ให้ดูอีกสักพัก
สักพักหนึ่ง ดูไปเรื่อยๆอ๋อครับ
ดูไปเรื่อยๆ เพราะว่า ตามที่ควานเก่าที่เขาเคยเห็นน่ะเพราะว่า มันจะเริ่มไปเรื่อย
อ๋อจะเริ่มมีอาการไปเรื่อย
ๆครับที่จะเริ่มว่าจะตกมัน มันจะช่วงนี้แหละช่วง
ช่วง
มันเกือบเกือบจะออกพรรษา
โอ้กันยาตุลา
ครับ
ใกล้ๆจะหน้าหนาวพอดีใช่ไหมครับ
ครับผม อ๋อ
ส่วนมากช้างนะคะ ควาน
ครับ
จะตกมันช่วงไหนเยอะคะ
บางเชือกก็ตกช่วงหน้าหนาวครับผมบางเชือกก็จะตกช่วงเข้าพรรษานะครับผม
บางเชือกก็จะตกตาม ที่เขาเคยตก
ครับผม
ส่วนมากบางเชือกก็จะส่วนมากจะหน้าหนาว
ครับแต่ส่วนมากเคยเห็นก็จะหน้าหนาวจะเยอะครับผม แล้วก็ช่วงประมาณเดือนปลายเดือนหกเนี่ยเดือน
แต่ว่า
พฤษภานี่ก็เยอะเหมือนกันควรจะเข้าพรรษาครับ
แต่ช่วงนี้ช้างสบายหน่อยก็เลยตกบันกันเยอะเนาะ
ว่า
เพราะเป็นโควิด
โควิดนะครับผม
ก็ ก็เริ่มตกหลายเชือกแล้วนะคะ
ครับผม
ก็ได้ยินข่าวว่าตอนนั้น พลายทองเงินก็เริ่มจะตกเหมือนกันนะคะแต่ไม่ไม่ไม่ใช่พ่อใหญ่นะคะ
ครับ ไม่ใช่ทองเงินพ่อใหญ่ครับทองเงิน ของควานเหลิมนะครับผม ที่เลี้ยง พลายอมสินครับผมพ่อของ น้องอุบุญนะครับผม
จะออกแล้วบ่
ของควานเหลิมอ่ะ
อืม
ออกแล้วว่าออกแล้วครับ
โอ้
เมื่อวานก็เห็นกันก็ถามกันอยู่
จะออก
ถามขอถามในบ้านนะครับไม่ใช่ถามควาน
ถามในบ้าน
ครับในบ้านพอดีไปกินเขียว ครับ
เดี๋ยวขออนุญาตเอามูลไปทิ้งก่อน
ครับผม
ก็พี่หนุ่ม น่ารักนะคะ
ครับ
ควานให้ ถอยให้ก็ถอยให้นะคะ
ก็จะยืนกินบางเสาอยู่นะครับ เขาก็มีมุมน่ารักของเขาเหมือนกันนะครับผม
อ่า ลาย สีดอท่าตูมก็ยังไม่ได้เก็บอึนะคะ เพราะว่าควานสิทธิ์เก็บของพี่หนุ่มก่อนนะคะ
บรรยากาศวันนี้เป็นยังไงนี่
แล้วก็เย็นสบายดี
ก็
เดี๋ยว
ครับผมตอนเช้าครับ
เอา
เดี๋ยวคงจะไปดูแปลงหญ้านะคะ เพราะว่าฝนตกแล้วดินแน่น
ครับ
ไม่ต้องกลัวใครปลูกใหม่เจอแน่นอนแหละ
ตอนเช้า
ครับผม
ใครปลูกมันนี่ถ้าถมดินเยอะเนี่ยแน่นตึ๊บเลยไปยาก
เดี๋ยวเราจะไปโยนอาหารให้พี่โก้กินหน่อยนะครับ ว่าเป็นใจหิวอาหารหันหน้ามาทางเราครับ
นู้นยาอยู่นู้นก็มี นู้นยาอยู่นู้น เสียงโอ้ย
เอายาของพี่หนุ่มนะคะ ไปให้นะคะ
โยนให้หนุ่มก่อนวะ
ครับเร็วเดี๋ยวหน่อยครับก่อน
<laughs> ผ่าน ผ่านพี่หนุ่มไปได้ยังไงคะ
เอ๊ะถือ
อืม
โอ้ระวังทางนู้นนะครับระวังทางหลังด้วยนะครับผม
ถือ ไม่ใช่ธรรมดานะ
ทางหลังก็ต้องโยนให้เขาก่อน เดี๋ยวเขาจะเสียใจครับผม ต้องเก็บค่าผ่านทางก่อน
เดิน ดันมาอย่างนี้ฮะ โอ้ตอนนี้เลือดล้านไอ้เพื่อนนู้นมองแก้วตัวละล้านไอ้ตัวละ
ฮะ
แม่มาไอ้ชอบพูด
อืมเสียงหายเราดีสิ
ครับเดี๋ยวเราจะไปโยนให้ พี่โก้นะครับผม
ฟังเลย
หรือเดินทางอยู่นะครับไว้ใจครับ
ลุง โอ้
อืม โก้ก็น่ารักเหมือนกันนะคะ สวัสดีด้วยค่ะ
เอาเลยครับไปเดี๋ยว เออ
อืม
ทุนทุน นะครับผมสำหรับคลิปวันนี้นะครับผมก็ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผม รับชมกันเพียงแค่นี้ก่อนนะครับอย่าลืมฝากกดแชร์กดไลค์นะครับกด subscribe กดกริ่งนะครับ ในช่องพลายทองเงินของเรานะครับเพื่อเป็นกำลังใจครับหนึ่ง ไลค์หนึ่งกำลังใจนะครับผม เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆครับสำหรับคลิปนี้ของเราก็สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ